อันนี้เป็นจุดตรวจบัตรนะคะ แล้วก็สแกนสัมภาระก่อนเข้านะคะทุกคน เมื่อสแกนบัตรแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อแถวนะคะ เพื่อขึ้นลิฟต์ไปชั้น 74 นะคะ วันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่เขาเปิดให้บริการนะคะ คนก็จะแน่นๆหน่อยค่ะ
ครับ
อันนี้
เข้าเลยครับ
แล้วเราก็มาถึงชั้น 74 แล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆของชั้น 74 นะคะ ก็จะมีกระจกทั่วทั้งชั้นเลยนะคะ โดยมองจากชั้น 74 มาเนี่ยวิวสวยมากๆค่ะทุกคน เป็นเหมือน 360 องศาเลยค่ะ มุมถ่ายรูปก็เยอะมากๆค่ะ เดี๋ยวจะแนะนำไปด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยว mahanakhon skywalk นะคะ จุดชมวิวที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ เขาจะเปิดให้บริการเวลา 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ เข้าชมรอบสุดท้ายเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็สามารถอยู่ได้แบบไม่จำกัดเวลานะคะสำหรับค่าบัตรเนี่ยนะคะ จันทร์ถึงศุกร์จะอยู่ที่ 550 นะคะ เสาร์อาทิตย์ 880 นะคะ ส่วนเด็กและผู้สูงอายุที่มีอายุแต่ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ค่าบัตรจะอยู่ที่ 250 บาทค่ะ และอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของชั้น 74 นะคะ เขาก็จะมีร้านขายเครื่องดื่มบริการให้นะคะ ใครที่หิวน้ำก็สามารถซื้อได้ค่ะ ส่วนซ้ายมือนี้นะคะ จะเป็นร้านขายของที่ระลึกนะคะ ใครที่ชอบสะสมของที่ระลึกนะ ก็สามารถเข้ามาช้อปปิ้งในร้านนี้ได้นะคะ เขาก็จะมีทั้งเสื้อกระเป๋าหมวกนะคะ เป็นเหมือนแบบการ์ดโปสการ์ดนะคะ โมเดลนะคะ ทุกคนสามารถช็อปกลับไปตั้งโชว์ที่บ้านได้เลยค่ะ และตรงนี้มีกล้องส่องทางไกลไว้บริการด้วยนะคะ อันนี้เรากำลังจะขึ้นลิฟต์นะคะ เพื่อไปชั้น 78 ค่ะทุกคน วิวดีมากเวอร์ อันนี้ต้องต่อคิวนะ เขาจำกัดการขึ้นนะคะ อันนี้เป็นถุงรองเท้านะคะสำหรับใส่เวลาเราไปเดินskywalk outdoor ด้านนอกนะคะ ถึงคิวเราแล้วขึ้นไปกันค่ะ ชั้น 78 นะคะทุกคน ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ ตอนนี้กำลังขึ้นจากชั้น 75 ไปชั้น 78 นะคะ ตัวลิฟต์ตัวนี้จะช้าหน่อยนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคน อันนี้เป็นชั้น 78 นะคะ เป็นเหมือน outdoor นะ เปิดโล่งนะทุกคนสามารถถ่ายรูปเก็บภาพได้ถึง 360 องศาเลยค่ะ วิวดีมาก ส่วนอันนี้เป็นบาร์สำหรับบริการเครื่องดื่มนะคะ เมนูก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ mahanakhon skywalk นะคะ เป็นชั้นดาดฟ้าที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ สูงถึง 314 เมตรเลยนะคะทุกคน และจุดนี้คือไฮไลท์นะคะทุกคน ใครมาจะต้องมาเช็คอินตรงนี้เลยจ้ะ แต่ว่าเดินจะเสียวๆหน่อยนะ เพราะว่าข้างล่างเป็นกระจกค่ะทุกคน แล้วเขาก็จะมีถุงผ้าสำหรับสวมใส่เวลาใส่รองเท้านะคะ และบริเวณรอบๆนะคะจะมีที่นั่งเป็นจุดๆนะคะ ถ้าตรงไหนว่างเราก็สามารถเข้าไปนั่งกันได้เลยนะคะทุกคนนะด้านล่างก็มีนะคะ ส่วนที่เรานั่งก็จะเป็นช่วงบันไดเนาะ อุ๊ยใครอะตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ เราก็จะรอดูไฟตอนค่ำๆนะคะ เพราะว่าเราอยู่ได้ถึง สองทุ่มครึ่ง นะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเดิมนะคะ แต่เป็นเวลากลางคืนนะ เผื่อใครจะชอบนะวิวแบบเก๋ๆ ส่วนอันนี้เป็นบริการของมหานครสกายวอล์กนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นมานะคะ เขาก็จะมีบริการถ่ายรูปให้นะคะสำหรับใครที่พาครอบครัว พาแฟน พาเพื่อนมานะคะ ก็จะถ่ายให้รูปก่อน แกก็จะถ่ายรูปให้ก่อนขึ้นนะคะ แล้วพอตอนเราเที่ยวเสร็จลงไปเราก็จะเจอนะคะ แกก็จะขายชุดละ 400 บาทนะคะทุกคน จะเป็นเหมือน photobook นะคะ ใช้ของดีค่ะ กระดาษดีนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกใบที่แนบมาด้วยกันนะคะ แกก็จะให้สแกน QR code นะคะ แล้วก็ใส่รหัส แล้วคุณก็สามารถได้ไฟล์รูปได้เลยค่ะ ในราคาแบบเบามากจริงๆ แค่ 400 บาทค่ะ งานดีค่ะทุกคน ส่วนใครที่ไม่อยากเสียตังค์นะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะคะ เพราะว่าแกก็ไม่ได้บังคับค่ะ จบไปแล้วนะคะทุกคนฝากกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ